여기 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 아 여기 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 빨리.
ต่อไปวงที่ สาม ของวันนี้หรือวงที่ ห้า แล้วนะคะ การแข่งขันรอบที่ สาม นี้ก็คือวง เอส เอฟ ไนน์ ก็รอบนี้มากับเพลง Move ของแทมินแหละ เพลงเนี้ยค่อนข้างจะเป็นเพลงที่เคลื่อนไหวแบบเซ็กซี่อ่ะ โอ้ยล้านล้านอย่าโดมมียัง
จะบอกว่าได้ดูคลิปที่แบบว่าตัดจากโชว์ สี่สิบห้า วิฉันจะหัวใจวาย ดูโชว์เต็มๆไม่รู้ว่าจะไหวไหมยาดมก็ไม่มีมีแต่ผ้าเช็ดหน้ากับพัดแค่นั้นเลย
ไปดูเลยไหมไม่ต้องเสียเวลาละไปดูเลย
ไปดูกันค่ะทุกคน
ระวังจมูกบานนะจ๊ะ หืม
โอ้ โอ้ โอ้
오케이 오케이.
เหมือนหุ่นหรืออะไรปะ
한 개 돼. 한 개 돼. 오. 마네킹 아니야? 마네킹. 어, 마네킹이다 약간. 대박. 오 뭐야? 뭐야?
แปลว่ามานิคิงอ่ะ
뭔가 모델.
คือ อะไรนะเหมือนหุ่นเขาเรียกหุ่นปะ
น่าจะ
ภาษา
공장이네 공장. 공장 아니야? 아 그런 건가?
หืม
อือหือ
อุ้ย โอ้
แค่เปิดมาเมื่อกี้ก็คือแบบ
โห
무브 동작이야. 와 너무 깔끔한 거 아니야? 와 컨트롤 봐.
โอ้
야. 와우. 찬우야 너 공중 잘한다 야. 아니 잘하죠.
อื้อหือ
와 찬이가 와.
อื้อหือ โอ
와.
้
어 이거 이게 뭐야? 사람이잖아. 사람 나무. 인간 나무. 묘한 분위기에 취해
โอ้
널 놔 버려도 돼.
เดี๋ยวก่อน
나를 벗어나지 못해. 어 뭐야? 바뀌었어. 나를 벗어나지 못해. 나른해진 이 순간
โหย
자그서 머리가 엉
ใครมันจะไปไหว
아름다워 내버려둬. 반듯한 자세가 어, 재윤 너무 좋아.
แกว้าวอะไรกัน แกว้าวอะไรกัน
다리 다 길어.
โอ้ขายาวกันหมดเลยเฟลิกซ์ อุ้ย
되게 관능적이다. 진짜 파격적인 섹시다 이거.
อืม
โอ้ยอ่ะ
뭘 보여줘야 되는데.
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้คือเดินบนทางเลื่อนด้วยนี่
ใช่ โอ้โหย
아, 런웨이다 런웨이.
Male version of Venus. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
โอ้
꿈에 있는 것 같아 지금?
โอ้ย
이거지. 어, 되게 예술적이다. 아, 약간 현대 예술.
โอ้
기술같이 춤추는데? 진짜 smooth하다. 와. 어, 뭐야, 안 끝났어, 안 끝났어.
โอ้
뭐야, 어디야, 뭐야?
จะมีอะไรต่อ
뭐야, 어디가? 왜 밖이야? 나왔어, 이제. 어, 뭐지? 바깥인 것 같은데? 나가. 우와! 와, 이거! 야, 상상의 틀을 깨버리는 물! 물! 비 온다, 비 온다.
อะไรอ่ะ
ฉากนี้คืออะไรอ่ะ
와, 진짜 모델들 같다.
โอ้
โอ้ย
รุนแรงมาก
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god.
휘영이 잘생긴 거 봐. 아. 내가 얼굴 저렇게 생기고 몸 저렇게 좋으면 저런 거 해줘야지.
โอ้
아.
พระเจ้า
<laughs>
จมูกบานยังคะ
รอบนี้ทุกคนจะไม่เห็นเราจมูกบานเพราะว่าเรามีผ้าเช็ดหน้าปิดไว้นะคะเดี๋ยวก็กัดเดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็ปิดเดี๋ยวก็พันบ้าไปแล้วฮอตตลอดแตกมากคือแบบพี่น่าพูดก่อนสติหนูไม่อยู่ละ
ก็เอาจริงๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉากตอนท้ายมีทำไมแต่มันดีมากเลยอะ <laughs> ตอนนั้นเหมือนจบแต่เราก็ไม่ได้ว่าเดินออกมาแล้วมาจบแบบกลางสายฝนแต่เป็นฉากสดใสหรือว่าหลุดจากโลกขาวดำมาเป็นโลกสีสีเป็นไปได้ปะคือเมื่อกี้
เป็นไปได
ตลอดโช้ว์อะผู้หญิงขาวฉากก็ขาวทรงผมชุดอะไรขาวคือแบบมีแค่ เอส เอฟ ไนน์ อะที่เป็นสีดำอะก็จะกลายเป็นแบบโทนกึ่งขาวดำมาตลอดอะแต่พอจบปุ๊บแล้วอยู่ก็เป็นดาวอนเดินแบบแล้วก็มาโผล่ตรงเนี้ยที่เป็นแบบฉากเป็นสีสีก็มีแบบฝนตกอะก็เดินมาจบแบบนายแบบอะเราตีความไม่ถูกหรอกว่าแบบหลุดจากโลกขาวดำมาเป็นโลกสีหรือว่าอะไรแต่ว่าหล่อมากอะ แล้วก็ฉากในนั้นไม่แน่ใจว่าเขาต้องการที่จะทำแบบให้ออกมาดูแบบเหมือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรแบบประมาณนี้หรือแบบงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยหรอเอาจริงๆตอนเนี้ยคือเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเราอ่ะส่วนตัวนะเอาตีความเองคิดว่าน่าจะเป็น feel แบบเน้นแบบงานศิลป์งานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเต้นถ้าไม่นับท่วง dance break โดยรวมแล้วจะเป็นแบบแนว smooth อะไรอย่างเงี้ยยิ่งแบบตอนท่าเต้นด้วยอะไรด้วยความที่เขาแขนขายาวด้วยมั้งการโยกย้ายท่วงท่ามันเลยเห็น body แบบได้ชัดเจนขึ้นแล้วมันสามารถ present ออกมาได้ดีอะ feel มันทำให้เราแบบเหมือนลุ่มหลงไปกับการแสดงของเขาอะไรประมาณเนี้ยคือดีคือได้เห็นภาพที่แตกต่างเรารู้สึกว่าเหมือนเขาน่าจะไม่ได้แบบ aim เอาชนะแต่น่าจะแบบว่า present อีกสไตล์หนึ่งอะซึ่งเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากในการที่เขาเลือกเพลงนี้ออกมาเราคือเสื้อผ้าที่เลือกใส่มา มีการใส่เสื้อ crop มีการโชว์แขนมีอะไรเงี้ย มันเป็นความเซ็กซี่แบบเผยนิดเผยหน่อยอะเราดูแล้วเรารู้สึกลุ่มหลงไปกับเขาอะโดยรวมแล้วทุกอย่างมันเป็น vibe เซ็กซี่ที่ไม่อล่างฉางอะดู classy อะ
ความคิดหนึ่งที่พี่น่าบอกว่าเหมือนเป็นโลกขาวดำอะสำหรับหนูหนูนึกถึงไปถึงโลกอนาคตที่เป็นสีขาว สังเกตว่าผู้หญิงจะเป็นบล็อกเดียวกัน เรานึกถึงหุ่นยนต์นึกถึงโลกอนาคต แต่ว่า เอส เอฟ ไนน์ มาเพิ่มสีสันทำให้แตกต่างออกไป ส่วนโชว์ชอบท่าเต้นต่างๆ อะไรต่างๆ ด้วยความที่อย่างที่บอกวงนี้แอบได้เปรียบเรื่องหุ่นในแบบเวลาเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ในโชว์นี้ก็เห็นได้ชัดเจน แล้วก็อย่างที่พี่น่าบอกว่า เอส เอฟ ไนน์ ได้โชว์เสน่ห์ที่ต่างออกไป ซึ่งแนวเนี้ยบอกเลยว่ามันดีมากทุกคนที่แบบว่าชอบเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวคนในใจของเราก็จะมียูทายังกับฮยองอยู่แล้ว แต่รอบนี้จูโฮแรงมากแม่ ใจหนูไม่ไหวบอกเลย แล้วก็อีกคนที่ต้องชมนะคะ ก็คือน้องมักเน่อย่างชานีที่ฉากเปิดทำออกมาได้ดีมากสะดุดตากับลายเต้นน้องอะไรต่างๆ เออรู้สึกว่าน้องเก่งนะจริงๆชื่นชมน้องมาตั้งแต่ที่ได้ดู เอ็ม วี นอกรอบในแอร์หาขายอะเนาะว้าวอะว้าวในความสามารถทุกคนมาก
คือที่แกพูดไปเมื่อกี้อะที่บอกว่าเป็นโลกอนาคตอะถ้ามองอีกแบบหนึ่งอะถ้าไม่ใช่โลกของอนาคต แต่เป็นโลกของความ perfect ซึ่งความ perfect มันอาจจะออกมาแล้วทุกอย่างเป็นสีขาว เป็นความ perfectionist อะแต่มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนลอกมาเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน แล้ว เอส เอฟ ไนน์ อะเหมือนเข้ามาเติมสีสันเข้ามาเพิ่มความลุ่มหลง โดยที่แบบมาเป็นแบบสีดำเลยแล้วสุดท้ายโลกตอนจบอะเป็นโลกปัจจุบัน ซึ่งเรามองในแบบบางคนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งชั่วร้ายหรอเปล่า แต่บางทีอะคำว่า perfection อะมันอาจจะดูน่าเบื่อเปล่า ตัวปัจเจกคนจริงๆอะเขามีสีที่หลากหลายอะมันไม่ใช่ว่าใครเป็นสีดำมันไม่ใช่ใครว่าเป็นสีขาวไปเลยอะไม่แน่ใจว่าโชว์อะต้องการสื่อไปในทางนี้ไหม
เพิ่มเติมอีกนิดนึงพี่ฮีน่าคือพอพี่ฮีน่าพูดแล้วอ่ะหนูก็เอ๊ะใช่ไหมแล้วหนูก็ไปกอดูฉากจบ มันจะเป็นคำว่า move ใช่ไหมคะ แล้วข้างล่างอ่ะจะเขียนว่า บี ยู แสดงว่าทฤษฎีพี่ฮีน่าเป็นไปได้
เขามาเติมสีสันให้พวกเราไงคะคุณ โอเค ก็สำหรับ เอส เอฟ ไนน์ ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ยใจเต้นเลยอะ
เขิน แต่เราต้องคือพึกไปพี่ทีน่าเรายังเหลืออีกหนึ่งวงสุดท้ายนะคะของ อี พี เก้า แล้วก็ของ Stage No Limit รอบแยกเนาะก็จะเป็นของ